ฮะ
เปิดประตูเร็วเข้าเปิดประตูเร็วเข้า
ฟิโอน่า ข้างล่างเหรอ เราไปข้างล่างเหรอ
อืม
มีอะไรอ่ะ
อืมเปิดประตูแล้วเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮะ ไปข้างล่าง
อืม ได้กลิ่นน่ะ
มีอะไรอ่ะ
กลิ่นอะไรก็ไม่รู้
กลิ่นอะไรแปลกๆเหรอ
เร็วเข้าพี่ไบค์
อ่าโอเคโอเคโอเคไปเร็วไปเร็ว
เปิดประตูเร็วสิ
อ่ะ
อะ
อ่ะ ไปเร็ว
ไปแล้วนะ อะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะ มาเร็วมาเร็วตามมาเร็ว
ไหนไหนไหนไปดูเร็ว
ตามมาเร็วเลย อะอืมอะนี่ไง
ไหน อะไรอะฟีน่า ฮะ
อืม
โอ้เนี่ยเหรอที่หนูเจอเฮ้ย
คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตายแล้ว เก่งมากมันคืออะไรอะ
แกะสิพี่ไบค์แล้ว
เฮ้ย ใครอยากรู้ว่ายังไงนะฟิโอน่าใครอยากรู้ทำไม ไหนบอกเพื่อนๆสิฮะฮะ
ช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆเลยนะคะและเดี๋ยวพี่ไบค์จะมาแกะให้ดู
อืม โอเค ฮะ อ่ะทุกคน ทำตามที่ฟิโอน่าบอกนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่านี้คืออะไร
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่ไบค์ก็มีผมสีใหม่น้องๆ สวยไหม
ต่างยังไง
ต่างกันเล็กน้อย อันนี้ก็จะเข้มขึ้นขอบผมก็จะมีความแบบสีน้ำเงินมากขึ้นพี่โก เพราะว่าพี่ไบค์จะมาต้อนรับน้องใหม่นี่ว้าวดีใจ ดีใจ ดีใจจริงๆ เพราะว่า
ดีใจที่จะได้
แกะใหม่
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นของเล่นใหม่ล่าสุดเลยพี่โกคือแบบยังไม่มีใครรีวิวเลยดีใจ
ครับ
<laughs> ได้แกะก่อน คือตัวตัวนี้นะครับจะเป็นตุ๊กตาที่เรียกว่า
มันคืออะไร
Hairdooz นะครับ ซึ่งพี่ไบร์ทเนี่ยเห็นมาใน ไอ จี สักระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยมีแบบว่าใครแชร์หรืออะไรอย่างนี้เลย แต่ว่า พี่ไบร์ทเห็นแล้วพี่ชอบมากเลยน้องๆ คือมันจะมีความเป็น Hair Go มีความเป็น Hair Drivers ก็คือต้องลุ้นนะครับนี่อ่านะครับคือตัว Hairdooz เนี่ยครับก็จะมีขวดนะครับที่เหมือนเป็นขวดขวดยาสระผมแชมพูหรืออะไรประมาณนี้นะครับ
แชมพู
แล้วก็นี่โลโก้เขาจะมีแบบว่าเหมือนเป็นกรรไกรด้วยนะครับ แต่ว่า อย่าไปตัดนะ
อย่าไปตัด
อ่ะเขาบอกว่ามี ยี่สิบสี่ to collect นะครับ ก็คือว่ามี ยี่สิบสี่ แบบให้เราลุ้นนะครับ แล้วก็นี่มีกลิ่นด้วย Fruity Scent นะครับ มี Spin to Reveal คือลุ้นออกมา แล้วก็ไฟแบบว่า Change Color นะครับ ก็คือแบบว่าบางตัวที่เป็นตัว Limited เนี่ย สามารถเปลี่ยนสีผมได้ด้วยอ๋อ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแกะยกลังทั้งหมดนี้เลย สิบสอง ตัวนะครับน้องๆดีใจมากเลย เริ่มเลยนะพี่โก
เอาตังมา
ตังอะไร
สิบสองตัว จ่ายตังมาเลย ถ้าจะแกะทั้งสิบสองตัว ก่อนหน้านี้เราคุยกันมาแล้วไม่ใช่เหรอว่าโควต้าในการแกะของเราแค่สองลูกเท่านั้นที่ฟิโอน่าหาได้เจอ
อ่าโอเคนั้นแค่สองลูกกันเลือกเลยนะ อ่าอ่ะสองลูกนี้แล้วกัน
ทำไมเอาง่ายเลย
ง่ายๆง่ายนะฮะอ่ะเลื่อนไปเลยเพราะว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะไม่เสียเวลาอะไร
เราเห็นกล่อง เราเห็นกล่อง เลื่อนกลับมา
เลื่อนกลับมาทำไมหรอ อ๋อข้างหลังนี้ใช่ไหม
เป็นรูปกระจก
อ่าก็คือเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนร้านทำผมพี่โก
อ๋อ แต่ก็เป็นสองคนเดิม
ใช่เป็นสองคนเดินแต่ว่าอยู่ในกระจกนะฮะ นี่คือแบบว่ารีบมากเพราะว่าอยากจะแกะมากๆเลยอ่ะมาดูกันนะครับวิธีการแกะนะครับก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีเส้นประเหมือนกับตัว แอล แอล นะครับแกะออกมาแบบนี้ ฟึบ ฟึบอ่า
บอลเป็นลูกเออจะจะใช้คำว่าบอลไม่ได้แล้วนะ
เป็นสีชมพูใช่เป็นขวดนะครับขวดเป็นสีชูมพูนะครับตรงนี้เขาจะมีโลโก้ของ
ขวดสีชมพ แฮ
Hairdooz นะครับแล้ว
อ่านใหม่สิตกลงว่าอ่านว่าอะไรกันแน่
Hairdooz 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 แหละ Hairdooz แต่ว่ามี
ก่อนหน้านี้เธออ่านว่าอะไรนะ
Hairdooz
Hairdooz
Hairdooz Hairdooz นั่นแหละอ่ะมาต่อไปนะฮะเราจะทำการ spin นะฮะเขาบอกให้เรา spin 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 ผิดด้านด้านนี้ว้าว ว้าว น้องๆได้ตัวที่ไม่อยากได้เลยอะเปิดออกมานะครับเขาจะมีตัวนี้ก่อนซึ่งตัวจุ๊บนี้เราจะต้องเอาแยกไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็โอ้ยพี่โก น่ารักมากคือมันเหมือนกับว่าเขาไปตัดผมอะแล้วก็มีผ้าคลุมผมด้วยนึกออกไหม
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวเราจะทำการดึงนางออกมานะครับดึงออกมาเลยฟึบแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างคือดึงออกมาได้เหมือนกันชึบนะออกมานะครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็นผ้าคลุมผมใช่ไหมพี่โก
ผ้าคลุมตัว
ซึ่งผ้า เออผ้าคลุมตัว <laughs> ซึ่งผ้าคลุมตัวนะครับจะมีโลโก้ด้วยเราก็ดึงออกมาว้าวเป็นสาวน้อยนั่งแบบว่านั่งชมจันทร์ <laughs> นั่งตัดผมนั่นเองนะฮะแล้วก็พี่โกคือพอเราเราแบบยึดลงไปอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยมันสามารถแบบเหมือนหมุนได้นะ
ครับ
หรือเปล่าไม่ใช่มโน <laughs> อ่ะเราจะทำการแกะตัวออกมาก่อนนะครับซึ่งเราจะต้องตัดตัวพลาสติกตัวนี้ออกมาก่อนพอเราแกะพลาสติกแล้วนะครับเราก็สามารถดึงตัวตุ๊กตาออกมาแบบนี้ได้เลยและน้องๆครับเห็นไหมลายตรงนี้แบบสวยมากพี่โขเป็นลายเกี่ยวกับร้านทำผมใช่ไหมแต่ลูก่เล่นไม่ได้มีแค่นั้นเราสามารถดึงตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ตัวจุ๊บที่เขาให้ไว้นะครับเราสามารถใส่ตรงนี้พี่โข
ครับ ใช ครับ
จุ๊บล็อกไว้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ให้เขานั่งแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่เขามีที่ล็อกด้านหลังด้วย ก็คือว่าให้จุ๊บไปที่ด้านหลังแบบนี้พี่โกเขาก็จะนั่งแบบนี้แล้วเรานะครับก็สามารถนำไป จุ๊บกับพวกกระจกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่กระจกมันเลยไม่อยู่ ต้องหากระจกนะครับถึงจะอยู่นะครับอ่าแต่ว่าน่ารักมากเลยนะครับอ่ะดึงออกมาก่อนนี่อุ้ยอยากหวีผมเขาจังเลยพี่โกอ่ะเราก็เอากลับมาครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวแท่นเหมือนเดิมนะครับปึ๊บแล้วก็หมุนเก็บอ่ะ จุ๊บไปที่ก้นนะครับแล้วก็เอาหวีมาหวีได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยบอกเลยว่าผมใหญ่แล้วก็ผมนิ่มมากโอ้ พี่โกดู ผมหวีง่ายมากอ่ะ นี่แล้วเราก็สปินเป็น curl แบบนี้ว้าวเก๋เนาะ
พี่ไบร์ท
อะไรอะครับ
ทำไมเรารู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะไรแปลกๆ
ถ้าถ้าตามที่เราเคยเห็นนางโปรโมทมานางจะต้องมีมงกุฎด้วยไม่ใช่หรอ
อุ้ยนี่ไง
ใช่
เฮ้ย พี่ไบร์ททิ้งไปเหรอ
เมื่อกี้ตอนต้นคลิปอ่ะน้องๆตอนเปิดออกมามันมีมงกุฎหรือเปล่า
เฮ้ย อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว
แจ็คพอต
แจ็คพอต ไม่มีมงกุฎ ไม่เป็นไรไม่เสียใจเดี๋ยวเราไปหามงกุฎอื่นๆใส่แทน แต่ว่าน่ารักเนาะน่ารักมากเลย
หรือเมื่อกี้ตอนเปิดมามันจะมีมงกุฎน้องๆพิมพ์บอกหน่อยว่ามีหรือเปล่า
แล้วพี่ไบค์ก็ทำกระเด็นไปหรือเปล่า
หรือพี่ไบร์ทอาจจะทำกระเด็นหล่นไปไหน
โอ้นั่นน่ะสิ
ไอตอนสปรินของเธอน่ะ
อ่ะโอเค มันอาจจะหายไปหรือตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็เอาวางไว้อย่างนี้ก่อนละกันพี่โกแต่จะบอก
แล้วเดี๋ยวเรามาแกะลูกที่สองกันเลยดีกว่า
ใช่นะคะมาแกะลูกที่สองที่สองกันนะคะมีความเบลอเลยอะ มีความแบบเสียใจ
พอรู้ว่าของหาย
ใช่
เบอร์เลย
เบลอเลยอะอะไรอะอ่ะไม่เป็นไรนะคะแกะลูกใหม่นะคะปึ๊บ จะบอกว่านางเป็นยี่ห้อเดียวกับนี่พี่โก
อะไรครับ
Baby Secret
Baby Secret คือเด็กๆที่ขายในเซเว่น
ใช่ ใช่แล้วก็นี่ บี เอฟ เอฟ นะฮะ Best Friend Furry เป็นยี่ห้อเดียวกันอ่ะพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามทาดา
ครับ
ว้าวไม่ซ้ำนี่หุย อืมตัวนี้ออกมาแล้วกลิ่นหอมเลยอะ
ใช่ ทุกตัวจะมีกลิ่นลืมดมใช่ไหม
ไม่มีอะ
มี
มีจริงเหรอ
มีมีทุกตัว
อืมแต่อันนี้กลิ่นแบบหอมมากเลยพี่โกอันนี้คือใบไม่ได้กลิ่นนะแต่อันนี้คือกลิ่นหอมแบบ หอมแบบหอมหอมอ่ะนี
โอ้แต่กลิ่น่ฟุ้งจริงๆตัวนี้
ใช่นะครับเราจะทำการหมุนเปิดตรงนี้เลยฟลุปเปิดผ้าคลุมชา
อุ้ยตานั่งนาง
อุ้ยดูนางทำมือแบบว่านี่เลยหัวใจ
หัวใจ
อ่ะน่ารักมากเลยคือนางจะมีความคล้ายเบลล่าเลยนะเบลล่าใน
อ่าใน Hairdorable
ใช่นะคะเบลล่าใน Hairdorable
กลิ่นฟุตตี้จริงๆอ่ะ
คือที่พี่ไบร์ทเอากลับมาใส่ไว้ที่เก้าอี้นะคะเพื่อที่ว่าเราอ่ะจะได้
หวีผมง่ายขึ้น
หวีผมง่ายขึ้นนะครับคือจะบอกว่าตัวผมอ่ะไหมเขานิ่มมากเลยนะครับแล้วก็ คือแบบหอมมากพี่โก
มันหอมที่ตัวหรือหอมที่ผม
น่าจะที่ตัวนะไม่รู้เหมือนกัน ที่ผมก็หอมนะ แต่น่ารักมากอะให้ดูนะครับใกล้ๆกันสองตัว
จับถักเปียได้เลยอะผมเนี่ย
ลองไหม
พอเหอะเสียเวลา
อ่ะ <laughs> โอ้ยหลุดเลยอะนี่เขาก็สามารถสลับเก้าอี้กันได้ถูกไหม
ใช
แต่ตัว่นี้เป็นเก้าอี้สีชมพูนะฮะพี่โกแล้วใบ checklist มันอยู่ตรงไหนอะไม่เห็นมีใบ checklist เลยอะ
มี
อยู่ไหน
หยิบขวดมาสิ
อ่ะ
อ่ะ หงายขวดหงายขวด
หงายขวดหงายขวด
หงายขวด
อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้โอ้ยเขาติดสติกเกอร์ไว้โห มีหลายตัวมากพี่โก
ใช่มีหลายคอลเลกชันด้วย
อ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกตัวนี้ชื่อพิกซี่ตัวนี้นางชื่อว่าพิกซี่นะครับน้องฟังพี่ไบค์นะคะฟังพี่ไบค์นะครับอ่ะตัวต่อมาโอ้คือแต่ละตัวจะมีแบบว่าสี่ตัวเนาะอันนี้ชื่อว่า Sparkle นะครับอันนี้พี่ไบค์ยังไม่ได้เลยนะอยากได้มากเลยอยากได้หัวฟูๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าอะไรพี่โก
คริสตัล
คริสตัลนี่ไงคือตัวนี้
ใช
ซึ่ง่ นี่ไงพี่ไบค์ไม่มีมงกุฎนะครับ
ใน ในในใบ checklist สีมันจะพาสเทลกว่าปกติ
ใช่อุ้ยแต่อยากได้ตัวนี้จังเลยอยากได้รุ่นนี้
ผมเป็นไหมพรมหรือเปล่าเนี่ย
รุ่นนี้น่ารักใช่อยากได้ผมไหมพรมนะครับแล้วก็มีลิลลี่นะครับลิลลี่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นพืชสวยมาก
อันนี้คือคนที่อยู่หน้าปกเราไหม
ใช่นะครับแล้วก็มีนี่สกา โอ้ยพี่โกอยากได้สกายตัวนี้ไงที่เปลี่ยนสีอ่ะอยากได้ตัวนี้
อื ม
แล้วก็มีตัวนี้อะไรเอ่ย
แคนดี้
แคนดี้นะครับ ก็คือจะมีทั้งหมดหก character นะครับแล้วก็
หกสี่ยี่สิบสี่ตัว
ใช่นะครับ นี่ไง แล้วก็มีกลิ่นบางตัวนะพี่โกไม่ได้มีกลิ่นทุกตัวนี่นะใช่ไหม
ครับ นี่
ไม่เหรอ
มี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 เป็นกำกำเป็นแบบหมากฝรั่ง
อ๋อเออจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยก็คือว่าทุกตัวมีกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ไบร์ทไม่ได้ตัวเปลี่ยนสีนะ พี่ไบร์ทได้ตัวผม อลังการ
ตัวเนี้ยนึกถึงนึกถึงตัวที่เป็นแมวในแคโก
แมวในแฮโกเหรอ
แมวสี
อืมอ๋อใช่ที่ว่าแมวที่เป็นจุกอย่างนี้ใช่ไหม
ที่แล้วผม ใช่
นี่แมวที่เป็นจุกแบบนี้นะครับ แต่ว่าน่ารักมากเลยเราสามารถเอามาทำผมอะไรก็ได้ตามใจเราเลยนะครับ แล้วก็
แล้วที่สำคัญตั้งง่ายมาก
ใช่ชอบตั้งง่ายชอบที่ความตั้งง่ายนี่แหละก็คือเราสามารถวางตั้งโชว์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเหมือนอยากจะตัดผมเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำผมนะครับก็ใส่
ใช่ แต่อย่าตัดจริงนะ
อย่าตัดจริงนะฮะเราแค่แบบว่า นี่ใส่แบบว่าผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบทั้งผมตุ๊ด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 เป่าใครมีแบบว่าพวกไดร์เป่าผมปลอมอ่ะ <laughs> เข้ามาเป่า
เอามาเล่น
แต่อย่าไปเป่าแต่อย่าไปเป่าจริงนะครับเดี๋ยวผมพังนะครับแต่ว่าคือเนี่ยเห็นไหมพี่โกเนี่ยพี่ไบร์ททำผมให้เป็นแบบว่า
พี่ไบร์ท
อะไรครับ
พี่โกอนุญาตให้แกะอีกหนึ่งลูก
จริงปะเนี่ย
จริง
เลือกหยิบเลยเอาเลยพี่โกหยิบให้พี่โกหยิบให้
หยิบเลย เอาไหนดีเอาไหนดีอันไหนดี อันนี้แล้วกันอะ
อ่ะมานะฮะลูกที่สามน้องๆดีใจมากเลยที่แกะลูกที่สามอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับช่วยกันกดไลค์ให้ได้ครบสามหมื่นไลค์
เพื่อ เพื่ออะไร
เพื่อแบบว่าเป็นขวัญกำลังใจให้พี่โกในการที่พี่โกให้พี่เบคแกะอีกหนึ่งลูกนะครับ
เอาเร็วตังตังตังพร้อมครับ
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
ผมไหมผม
ว้าว น่ารักผมไหมพรมดึงออกมาเลยว้าว
นางคือ
นางคือคริสตัลใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
นางคือพิกซี่
จริงอะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่อ๋อคริสตัล
คริสตัลนางคือคริสตัล
ก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้
คือเอาง่ายๆเลยพี่โกมันดูตรงนี้
ดูที่ลาย
ดูที่ลายที่ตาเห็นไหมคือพิกซี่จะเป็นรูปหัวใจถ้าเป็นคริสตัลอ่ะจะเป็นรูปเพชรนี่ไงมีลายเพชรตรงนี้กับลายเพชรตรงนี้อ่าเป็นเหมือน
ครับ จะเป็นรูปเพชร
cutie mark นะครับ
ไม่ไม่มีความจำเป็นว่าตัวเดียวกันผมจะต้องสีเดียวกัน
ใช
เพราะว่าเขาอยู่ในร้านทำผม
่ ใช่อุ้ยแล้วดูสิ น่ารักอ่ะอุ้ยชอบอันนี้จังเลยอ่ะผมดูมีความแบบว่า เรียนหน้ามากเลยอ่ะ
ขอจับหน่อย
ผมนุ่มมาก อันนี้คือผมแบบนี้ไม่ต้องหวีเลยนะครับเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะพี่โกปั้นเนาะ
ปัน
ปั้นผม
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครพยายามหวีนะผมจะฟูกว่านี้อีก
ใช่ผมก็จะแบบเป็นแบบฟูฟูขึ้นมาอย่างนี้เลยแต่แบบน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ my gosh อ่ะจับนั่งอันนี้เราจะยังไม่แกะออกมาแล้วกันเนาะ
ได้
นะ นี่ประมาณนี้นะครับสามตัววันนี้นะครับที่เราได้มีอะไรบ้างนะพี่โกพิกซี่หนึ่งแล้วก็คริสตัลสองนะครับโอ้ยพี่จะต้องตามเก็บคริสตัลให้ครบแล้วละมั้งเนี่ยเพราะว่าแกะออกมาได้สองตัวแล้วอ่ะพี่โกดูอันนี้อยากได้ตัวนี้อยากได้คริสตัลตัวนี้
ตัวนี้น่าจะเป็นไหมพรม
ใช่นะฮะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอ่ะเอาเป็นว่านะฮะใครอยากจะแกะนะครับตัว Hairdooz สนุกสนุกแบบนี้นะครับ
ตัวอ่านใหม่นี้เมื่อกี้อ่านว่าอะไร
Hairdooz <laughs> ใครอยากแกะ Hairdooz แบบนี้นะคะบอกเลยว่าราคาไม่แพงด้วยพี่โกแค่หกร้อยห้าสิบบาทนะฮะเห็นบอกว่าส่งฟรี อี เอ็ม เอส ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใครอยากได้นะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PonyThShop นะฮะยังไงอย่าลืมกดติดตาม ไลน์ Official ของ PonyThShop ได้ด้วยกัน at PonyThShop อย่าลืมเติม at sign ด้วยนะครับวันนี้โอ้โหอยากแกะอีกจังเลยนี่อยากจะแอบแกะอีกสักสองลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเก็บตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมาแกะแล้วก็ทำคลิปให้น้องๆดูกันอีกนะใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบค์ด้วยนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้พี่โก
ครับ
พี่ไบค์
จ้ะ
ได้รับอนุญาตให้ไปประเทศเจปัง
ว่า จ้ะ
ได้ยินฟังแปลออกไหมเพราะว่าจะไปหาของขวัญครบ ห้าแสน subscribe ที่จอพอง
เดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้วก็ไปหาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไงครั้งนี้เราก็จะได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามันครบ ห้าแสน subscribe แล้วเราจะต้องหาสินค้าที่จะเอามาแจกแจกให้น้องๆที่เจ้าพองได้อย่างแน่นอนนะฮะ อ่ะใครแปลออกพิมพ์บอกแล้วกันว่าเจ้าพองคืออะไร
จ้ะ
<laughs> โอเค
พูดเหมือนคนเก็บปากอ่ะ
เจ็บปากไงวันนี้ไปแล้วครับน้องๆบ๊ายบาย